สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลเอเหมือนเดิมนะคะ ที่เต็นท์รถกาฬสินธุ์ง่วนเชียงของเรานะคะ วันนี้เอมีรถดีๆ มานำเสนอนะคะ เก๋งคันเล็กๆนะคะ กระทัดรัดนะคะเหมาะแก่ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะคะ เป็น Nissan March นะคะ รถรุ่นนี้มีดียังไงรอติดตามชมได้เลยค่ะ รถรุ่นนี้ของเรานะคะ ปี 2019 นะคะ มี 2 สีให้เลือกนะคะ วันนี้เอเอามาแนะนำให้ชมนะคะ เป็นสีเทาแล้วก็สีดำของเรานะคะ ปี 2019 เหมือนกันนะคะ ส่วนราคาขออุบไว้ก่อนนะคะ เราจะมีแนะนำโปรดีๆ เด็ดๆ โดนๆ ให้ฟังเหมือนเดิมนะคะ รถรุ่นนี้เหมาะแก่ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะคะ คันนี้จะเป็นสีเทานะคะ สวยมากค่ะ คันเล็กๆ เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ 3 สูบนะคะล้อพร้อมใช้งานนะคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์อีโก้คาร์นะคะ เล็กๆนะคะ ส่วนข้างในนะคะ เป็นที่เก็บของเก็บสัมภาระนะคะได้เยอะค่ะ กว้างขวางนะคะ เล็กก็จริงนะคะ ข้างในนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ สีดำค่ะ ระบายอากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ manual นะคะ ระบบ manual ทั้งคันนะคะ แอร์เย็นฉ่ำสบาย ไมล์น้อยค่ะ วิ่งน้อยมากเลยนะคะ 47,000 เองนะคะ รถคันนี้เหมาะมากเลยนะคะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆก็ได้นะคะสำหรับผู้ชายก็ดีค่ะขับสบายค่ะคันนี้นะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างขวางนะคะ รถคันนี้เหมาะมากเลยนะคะขับภายในเมืองเนาะหาที่จอดรถง่ายนะคะ สะดวกสบายกระทัดรัดนะคะ เราพาไปชมเครื่องยนต์กันเลยดีกว่านะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ 1,200 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องอีโก้คาร์ค่ะ เล็กๆนะคะ ประหยัดน้ำมันค่ะ ส่วนเครื่องยนต์ของเรานะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมมาจากบริษัทเลยนะคะ ไม่มีการแกะงัดแงะคายนะคะ ร้านเรารับประกันเครื่องยนต์ให้ทันทีเลยนะคะ 1 ปีเต็มค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ ร้านเรามีให้เลือก 2 สีนะคะ มีสีเทากับสีดำนะคะ ส่วนราคานะคะ ขายเพียง 280,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ เพียง 4,000 ต้นๆค่ะ ตลอดสัญญานะคะ 7 ปี 82 84 งวดกันไปเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะ ส่วนเงื่อนไขนะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่นำบัตรประชาชนใบเดียวมาหาเราได้เลยนะคะ เกษตรกรค้าขายพนักงานเงินเดือนนะคะ พนักงานที่รับเงินสดสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ เงื่อนไขง่ายนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่น ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะสำหรับรถวันนี้นะคะ เรามาแนะนำนะคะ ใช้โปรโมชั่นดาวเพียง 0 บาทนะคะ ประกันภัย ภาษี พรบ แถมให้ฟรีเลยนะคะ รับประกันเครื่องยนต์ให้อีก 1 ปีเต็มเลยนะคะ ก่อนมอบรถนะคะ ทางร้านได้เช็คระบบไฟระบบแอร์ให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ให้นะคะ ส่วนใครที่อยากได้รถรุ่นไหนหรือสนใจรถคันไหนเป็นพิเศษ ร้านเรามีให้เลือกมากมายหลากหลายนะคะ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะคะ เบอร์โทรค่ะ 091-8684087 นะคะ เซลเอค่ะ อยากได้รถรุ่นไหนแนะนำเข้ามานะคะ โทรมาปรึกษาได้ค่ะ ขอฝากเพจด้วยนะคะกาฬสินธุ์ง่วนเชียงของเรานะคะสำนักงานใหญ่นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ